มามีมาเถินแต่ก่อนเลยเวียงเก่าที่ Mongnai เนี่ยครับมันมันเหมือนหวานไว้ค่ะนะเทียบกันได้ค่ะนะ We will go inside the cave. Oh, I'm stuck. นะครับในหมอกมันกันนะหมอกในเป็นนางจึงน้องไทยเราที่เกมใหม่นะครับมาหลีจอมเฮานั่นนะครับไอ้คาในเรื่องพวกนี้นะ
อ๋อค่ะมาสูงตั้งเสียงค่ะ วันเมื่อในก็เฮาคาจุ้มแอลเลเถินและจุ้มแอลเลอองตีเก่าเก๋เวียง Mongnai ค่ะเนาะวันเมื่อในเฮาคาเดออนกว่าเลตีเวียงเก่าเมืองนายปอกกำนึงนะคะปนนั้นเฮาคากว่าด้วยจอมกันว่าที่อยู่อองตีที่นั้นเป็นหือพองและสภาวะน้ำหลีหินฟ้าเป็นหือไว้นะคะเนาะอ๋อค่ะปอนในก็ let's go
เขามาสาวสองก็ครับโอเคเมื่อเขาไปว่ามักสิบเน็ตไปค่ะเนาะเขาได้เลยไปแทงหนึ่งจัวมองไปห้าสิบเน็ตย่อมย่อมป้อมนั้นก็เหลือค่ะเพิ่นก็ข้าวดาวเดี๋ยวมีสองจัวมองนะครับขยำกว้างนะยอมมาขึ้นสองจัวมองอ่ะว่าไปเล็ดก็มันนำถึงว่าไปเทิงก็มันเหลือ
เอาไม่เป็น
ว้ากันในจีมันน้องยังค่ะ
น้องยัง
น้องยาไซอ๋อ
อ๋อค่ะในเป็นหนองยาไซอันห้องกึกวานหนองยาไซในค่ะนะหนองลงในเดมีเจียงหองวันตกเวียงเก่า Mongnai ปอกกำนึงนะคะในปืนก็แต่ละหันเตรียมไม่ไปอยู่ค่ะเนาะ
เคยถ่ายคือเขาน่ะ
ในสาวค่ะเอาเอาน้องเลยก็จากปีหน้าครับ
น้ำบ่อหลวงไหน
น้ำหมอดหลงอ๋อจนวางเหี้ยค่ะเนาะ
น้ำบ่อหลวง
น้ำหมอดหลง
ช่วยแลลงลงเลย
ได้เป็นน้ำหมอดหลงนะครับปดด้วยก็คั่วค่ะว่าน้ำหมอดหลงน้ำหมอดหลงฮะน้ำใสดีนะครับ
เหมือน
น้ำน้ำน้ำกะดีได้ค่ะใครได้กินด้วยอ่ะ
พอกินพอกินมา
มาใครได้กินด้วยอ่ะ
ทำเขากินบ้าง
น้ำสภาวะน่ะนะครับน้ำสภาวะมันได้เมนกลมก็ก็ก็ดีไปแต่
ก็นั่นพอละ
กัน
No, I'm on my way. Don't know what you think, but I'm not. No,
No, I'm not afraid. I just wanna say your
โอ้มันหางหลีใช้ยาพังอะไรปกำมาก่อน เมื่อไหร่เมื่อไหร่ตีมาแค่ตีนเจ้าไหนครับทางดีเลยมาขึ้นลอยค่ะนะไปมามาสิบห้าเมตรไปอ่ะแต่เลยไปทางต่ำหนึ่งตัวมองไปสี่สิบห้าเมตรค่ะแต่ก็ถึงดีไหมและและขับไปแล้วขึ้นนะค่ะนี่ก็จะเป็นเฮียบครับเนาะ เฮียบเฮียบอีสังได้ก็คำรู้จักนะ ก้อยกามันตีเป็นอันเขาตั้งตื้ออยู่เยอะเนื้อแท้คาอยู่นะนะเชื่อเลยมันมันมันห่างดีกันนะมันหลักไล่ขาได้ย้อนปิดลงกันนะอ๋อมันมันเหมือนหวานไว้ค่ะนะเทียบกันได้ค่ะนะมันใส่ใส่ไม่มีอะไรค่ะนะนะจะนะครับเตรียมใจเฮ็บบดค่ะนะเตรียมเป็นเฮ็บอีสานได้หมูเตรียมกินอะไรครับโอเคปอนเฮาสืบข้าวตั้งทางกันนะขาดตกลื่นเบิ่นกันนะไปเลยกว่าให้ขึ้นเบิ่นขึ้นเลยครับเมื่อไหนได้ก็ข้ามห้วยขนาดว่าเดี๋ยวเลยมาเขาเถินเจ้าไหนคะนะข้าวตั้งเมื่อไหนได้ก็เป็นข้าวตั้งเดี๋ยวเลยกว่าเลยเพี้ยนดีดีเวียงเก่าเมืองนายค่ะนะเวียงเก่าปอกกำหนึ่งค่ะเนาะเจอข่าวปอกกำหนึ่งเสร็จแล้วเขาเดี๋ยวก่อนลีได้ขึ้นอองตีมันเนี่ยค่ะว่ามันเหมือนเจ้าหือไว้ค่ะนะดีเนอร์ปืนอันเฮายามดูแลอันเต้มันมันเดี๋ยวเหมือนหือไว้เนี่ยค่ะตั้งที่เวียงเก่าเมืองนายปอกกำหนึ่งนั่นแหละตั้งที่เมืองนายอันมีอยู่เมืองเหลียวในไกลกันเต้ค่ะนะและเวียงกันในที่เป็นในกีลอยเต้ๆครับในกีลอยเต้ๆเสร็จแล้วที่เป็นเมืองที่มือปานแล้วกันเนาะที่มือเข้าไปเกิดถึงนายกันครับพอทอเมหมอน้อยย่ำขึ้นก่อนนะครับและเมื่อในฮัดก่อนเลยรีเพ่นด้วยว่ามันคือสั่งไว้อะไรอันเฮาคาอันอันเฮาคาตึกติดรีเพ่นอะไรค่ะเนาะว่ามันคือสั่งไว้อะไรค่ะนะข้าได้เลยกว่าตั้งเลยนะตั้งหลายตั้งหน้าเรา
Mongnai ปอกกำหนึ่งในไลหันเนอปับแม่คู่เคยแสนแต่ไม่ว่าตีตังมือ บี ซี สี่ปากสี่สิบเอ็ดเสเนอปับปืน Mongnai ซ้ำไลหันแต่ไม่ บี ซี ห้าปากปลายสิบเก้าในเขาไลหันเนอปืนแต่ไม่ว่า Mongnai ปอกกำหนึ่งในย้อนเปว่ามีลอยล้อมหอไว้สี่ภายสี่นาเลยจังห้องว่าเมืองจตุรัมพาในเขา
อะไรฮะนะออกปุ้นเป็นรอยหน่อนะครับ
เต้าพวกนี้ก่อน
ที่อย่างไรห้องรอยหน่อหรอหัว
ไทยออกมันเหมือนจังเป็นหางหนอขึ้นมานะ
อ๋อมันจะเป็นนอเป็นนอเป็นหน่อหน่อฮะ
อืมเป็นบางทีน้องหนอ
จะยามขึ้นด้วยว่า
ขึ้นเนาะ
<laughs> ลอยหน่อตั้งให้ขึ้นด้วยวะอะไรหันด้านหลังข้างในเป็นรอยหน่อนะครับย้อนเสร็จแล้วห้องรอยหน่อว่าไหนภายนอกรอยนั่นจะเป็นหน่อเป็นหน่อไว้ขนาดจึงหน่อนะครับว่านั้นครับก่อนก็เขาสิบเข้าด้านนะครับ
อองตีอันเฮาคาอยู่ไว้มือเหลียวในเป็นอองตีเวียงเก่าเมืองนายปอกกำหนึ่งอันฮ้องว่าเมืองจตุรัมพาในนั้นเขาอันไลหันลอยสูงๆลงในมีภายออกเมืองเก่าเมืองนายปอกกำหนึ่งอันฮ้องว่าเมืองจตุรัมพาในนั้นเสมีชื่อว่าลอยหน่อในเขา
เมื่อเราก็มามีเงาหมักขามฮะได้เป็นหมักขามฮะนะใครได้กินด้วยอืมเจียมเจียมสวยๆครับว่าได้ก็เมื่อเขาติดกินให้มันดีโซมก็ผัดเองนะก้อยก็ว่ายมามันดีเจียมเป็นจ้ะครับมันเจียมในซบกันนะอืม
อืม บอกกำมาแกเอามือบ้ากันนะ มือเดียวได้เดี๋ยวสืบข้าวตั้งครับ ว่าก็เขาสืบข้าวตั้งกันเนาะ สั่งการทบเหมือนทางกำหนึ่งครับกำเลยเขาขาดดีกว่าที่ทำเลยกันนะ เมื่อเหลือมามีที่น้ำหวยน้ำหวยสภาวะค่ะนะเป็นน้ำสภาวะค่ะ และ มันได้เสยกัดลีได้ค่ะนะถ้าได้ เด้ กัดลีไปจ้ะค่ะ ได้จิ้มด้วยค่ะนะค่ะเดี๋ยวดีใส่ๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตุ้งค่ะนะ อันนี้อันตุ้งค่ะค่ะเดี๋ยวมือวักเหรอ อืม กัดลีได้ค่ะนะ กินอะไรค่ะอำเบือค่ะนะแท่งไหนไหนมีไฟตัวสัตว์เขาลงมากินค่ะจนบนนั้นนำมันให้กินไรเนี่ยค่ะเนาะ โอเคป้อนไหนเขาสืบข้าวต้านนะ ฮะ อ๋อค่ะนี่เป็นเนื้อเนื้อจิกลอยค่ะนะ เนื้อจิกลอยมีหนองเจ้าไหนค่ะ นะครับ
มีเป็นหลายๆตีค่ะนะหนองอ่อนจังไหน
It's not okay when you're next to me. All your friends
ตัวเรา ตัวเรา รับทาน ลาย เจ้าก่อน ลายอ่ะ
เฮ้ย
ลาย
น้ำเข้มไปจ้า
Don't know what you think, but I'm not alone. No, I'm not afraid. I just wanna say your time has come. Mm, ah, ah, mm, ah, ah, mm. You're growing in me. I can take a breath.
อ๋อค่ะนี่เป็นนี่เป็นมิ้นเถินค่ะนะ
Met me how
มิ้นอันมีเนื้อเถินเลยครับ นะครับ ในหมอกมันกันนะหมอกมันถึงเข้าหมักมันแล้วครับ
No, I don't.
มันได้มีเม็ดมันกันเนาะ นะครับ เม็ดเหลืองๆไว้กันนะ มิ้นเถินนะครับคำหัวอ่ามันเข้าตั้งตื้อดีเลยค่ะนะ
No, I'm on my way. Don't know what you think, but I'm not alone. No.
คือเขาก็เหลืออะครับ เปิ้นก่อนไม่ตีไก่ปุ่นหมดแล้วค่ะนะ เขาเดี๋ยวตุกลื่นเปิ้นครับ เดี๋ยวมีตั้งหลังสุดค่ะเนาะมาเร็ว และกึดก็เหลืออะ
ป่าเถินที่ในเป็นป่าเถินหนาค่ะนะป่าเถินลึกค่ะ ก้อยกามันจำวานแลมีตังกว่าตังมาค่ะเนาะ สังเจอว่ามันจำวานได้ มันเต มันก็มีตังนะเนาะ ไป ประการในการมิ่น มิ่นเถินค่ะนะ นะครับ ได้เป็นมิ่นเถินนะครับมิ่นอันออกเนื้อเถินค่ะนะ เต็มมีไอค่ะนะ ไอมันกำกาคาได้นดด้วย นะ อ๋อมีค่ะ ไอมันเหมือนมิ่นตีอันออกไกเฮิรนเลยค่ะ ไอมันได้เหมือนกันค่ะนะเพื่อกาอายสามมันได้ จอดดีเปืนได้หมูกะ เขาว่าคามาแมนตั้งอยู่กันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวล้ม อ่า โอเค เมื่อเหลือมามีเนื้อป่าไม่เปล่านะครับ ป่าไม่เปล่าค่ะนะ เป็นอัน ตันหมดครับ และกัดดีได้ค่ะนะ ที่ในในในมันกัดติดแล้วค่ะที่ในป่าไม้เนี่ยค่ะ